อืมอืมอุ้ยกอตแทมมาก
อืม
โอ้ยปล้นเหรอ
อุ้ย
อาจจะปล้นใจ
โอนเลยจ้า
อุ้ย
โอ้
โอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
อุ้ย ชอบก็บอกว่าชอบ
ชอบค่ะ
โอ้โห
โอ้
สู้ไม่ไหว
โอ้โหเท่อะแกเท่อะ
คุณอย่าทำแบบนี้นะ
จริง แกมาปล้นบ้านพวกเราได้เลยนะ แต่อาจจะไม่ได้อะไรกลับไป
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ย
ย
อ้า
โอ้ย
หู
โอ้
ตายโอ้โหผมผม
โอ้อุ้ย เปียเปียดื้อเหรอ
เปียดื้อ
เปียดื้อน้องเปีย
ไรเดอร์
หูอุ้ยอุ้ยตอนเปิดมาดีมากหู
โอ้โหย
นะ
ต้องมากับเสียงสูงอะ
อุ้ย อันนี้ไรเคนอุ้ย ใช่ชอบ ใช่ชอบ
ชอบนะ
เออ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 
ชอบอ่ะ
นี่ว่าอังกอร์เป็นไงชอบก็บอกว่าชอบชอบ ใช่ก็บอกว่าใช่ใช่
หรอเออ
โอ
ไม่ได้
้ โห
อื้อหือแกก็แขนกุดกันหมดเลยนะอ๋อนี่ยกเว้นตุ้ยเออ
เขาเป็นตำรวจปะ
เขาเป็นทุกบทหรือเปล่า
เออ อันนี้นัก
เขาเป็นโจรด้วยเหรอ
นี่มันเป็นหน่วย
อันเนี้ยเหมือนเสือ
นักสืบ
สวาท
เหมือนพวกสืบ
นักสืบอ่ะ
อุ้ยจังวะ
วิลเลียมอันนี้ถูกต้อง
อืม อุ้ย
อุ้ยแรปแรปรัวมาก
อื้อหือ
โทรศัพท์มาดิเขาโทรหาหนู
แรปรัวมาก
สะใจ
อืม
อู้
อืมตุ้ย
คุณหล่ออ่ะ
ตุ้ยหล่ออ่ะจริงโอ้โหให้นับเลยไหมครับว่าหูกี่ครั้งอ่ะ
จริง
เออ
ชอบ
เออเออเออเฮ้ยเธอท่าเป็นเลิฟอยู่เนี่ย
ใช่ ชอบ ใช่
เออเออ
อู
เนี่ยเป็นตำรวจแล้วตำรวจ หน่วยสวาทอ่ะ
อ๋อหน่วยสวัสดเออ
อ๋อตอนแรกฉันคิดว่าเป็นโจร
ตอนแรกนึกว่าโจร
โอ้โห
ว่าให้มาปล้นนะหน่อย
จริงโอ้ย
อุ้ย
มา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 
ทีเด็ด
อุ้ยเบรกแดนเร็วอ่ะ
ทีเด็ดไลแคนนะเบรกแดนอะ
เออ
อู้
โอ้
อุ้ยมาแน่ เลโก้ทำอะไรสักอย่างแน่
ว้า
ชาร์จโอ้
อุ้ย
เชี่ยว
โอ้โหแล้วตัดมาที่ผม
อืมตัดมาที่ใครก็ได้ตอนนี้ดูหมดอ่ะ
โอ้ยตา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 ย
ใช่โอ้ย
โอ้
โอ้โห
เต้นโหดอยู่แล้ว
อุ้ยเท่อะ
อุ้ยข้างหลังอ่
อุ้ย
อุ้ย
ะ
อันนี้แป้แถวตะลึง
โอ้โห
หรือเพลงนี้จะเปิดคอน
น่าจะเปิดก่อน
มันมันเร่งบีดมันนะ
ใช่
อ๋อเออ
โว้สืบให้หน่อยมีเรื่องอยากช่วย
โอ้โห
โอ้โห
Tomb Raider มากละลากคอมากเลโก้อะ
จริง จริง
ให้เลย โอ้โห
อืมยานพาหนะ
เท่
อืมดี
เขาเยอะเนาะ
อะ
จัง
โอ้ย
เลิศว่ะ อุ้ยฉันชอบ
สุชา
ชอบอ่ะ
มาก
ตาซ่า
ชอบอ่ะ
โคตร hype อ่ะ
ชอบมาก มีความคำว่าหูเป็ดล้านรอบตามสไตล์เวลาพวกเราดูLYKN
อืม
ก็แต่พูดถึงคอนเสิร์ตแล้วก็นอยขอโทษที่อยากไปดูแต่สู้เขาไม่ไหว
กดไม่ทันอ่ะ
สู้เขาไม่ทัน
กดไม่ได
ตื่
้
จริง
กดยากมากอ่ะ
นมาอีกทีบัตรหมดแล้ว งง
ๆ สู้เขาไม่ไหวจริง ๆ ก็ใครที่ไปดูก็ดูเผื่อกันด้วยนะ ทางนี้ก็เดี๋ยวขอดูทางจอโทรศัพท์แล้วก็ TikTok นะคะ
ใช่
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย